สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงตามราศีกับ Diamond Magic Tarot นะคะ ขอแจ้งให้ทราบว่าการดูดวงนี้ไม่เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมแต่ละลัคนาราศีค่ะ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Diamond Magic Tarot ด้วยนะคะ ในส่วนคนที่ไม่ทราบว่าลัคนาราศีสิงห์นั้น แบ่งลัคนายังไงตามวันเกิดยังไงนะคะ ให้เข้าไปดูที่ด้านล่างของใต้คลิปนะคะ มีคำอธิบายอยู่เนาะว่าเกิดในช่วงไหนจะเป็นลัคนาราศีสิงห์นะคะ เรามาดูดวงของเดือนพฤษภากันค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ สำหรับการดูดวงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณมีความสุขนะกับการทำงานกับเรื่องต่างๆในรอบตัวคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านเข้ามามันทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วล่ะ คุณรู้สึกนั่งชื่นชมกับความสำเร็จที่คุณได้ ทำมันผ่านพ้นไปอะค่ะ ด้านด้านการงานค่ะ ด้านการงานคุณมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆจากเพื่อนร่วมงาน ได้รับ อ่า เรียกว่า การยกย่องจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะ ช่วยคุณหรือว่าพร้อมที่จะสนับสนุนคุณให้ขึ้นไปเป็นหัวหน้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ คือเหมือนทุกคนเห็นด้วยกับการที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการพิจารณาให้คุณแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย แล้วคุณอาจจะแบบว่าเหมือนตัดสินใจอยู่จะขึ้นดีไหม แต่เพื่อนร่วมงานทุกคนเชียร์นะ ขึ้นเลยขึ้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงาน สำหรับเรื่องของการค้าขายนะคะ การค้าขายช่วงนี้คุณมีโอกาสมีคนชวนไปทำเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามนะ คุณสามารถไปทำได้ค่ะ มันจะสร้างรายได้ให้กับคุณอีกทางนึงนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างเพศนะ เขาจะชวนคุณไปทำธุรกิจอะไรต่างๆนานาเนี่ย อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็ชวนกันไปทำในเรื่องของการค้าขายอะไรทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าขายได้ค่ะ ในเรื่องของ การเงินนะคะ การเงินช่วงนี้คุณมีโอกาสได้รับเงินเยอะนะ แต่ว่าอาจจะเป็นการนำเงินเก่ามาใช้ก็ได้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ในเรื่องของการเงินไม่ได้ขัดสนอะไร เป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงิน คือคุณมีเงินมีอะไรพร้อมอะ แต่ว่าถ้าเป็นด้านของความรัก ความรักของคุณช่วงนี้เหมือนอยู่ในช่วงพินิจพิจารณา เหมือนอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าอยู่นะ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะก็ปลีกตัวเองออกมาอยู่คนเดียวสักระยะแล้วแหละ หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าปัญหารักที่มัน มีปัญหาหรือว่าผ่านไปหรือคนรักเก่าหรือว่าคนที่เขาเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย คือเหมือนเขาทำให้เราเจ็บอะ แล้วคุณรู้สึกว่าพอแล้วอยากพักผ่อนไม่อยากทำอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้คุณจะได้รับในส่วนของโอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรัก ซึ่งอยู่ที่ใจคุณว่าคุณจะสู้ต่อไปไหม คุณพร้อมที่จะ เลือกคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณไหม สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ก็ มีตัวเลือกเข้ามาให้คุณมากมายนะ แต่ใจคุณน่ะ คุณอยากอยู่กับตัวเอง ยัง ยังไม่พร้อมที่จะไปเลือกคนใหม่ๆหรืออะไร หรือยังฝังใจกับ กับ ครอบครัวหรือคนรักเก่าหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วก็อยากให้คุณตัดสินใจดีๆ เพราะว่าคิดถึงครอบครัวเข้าไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าครอบครัวเป็นอะไรที่ หนุนเราอยู่ข้างหลังตลอดเวลานะ ถ้ายังไงก็เลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ แต่เรื่องความรักช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงที่แบบ เหมือนท้อเหมือนยังไม่อยากตัดสินใจเลือกใครยังอยากอยู่คนเดียวอยู่นะคะ ชาวราศีสิงห์สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็ขอจบคลิปของราศีสิงห์เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ชาวราศีสิงห์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แล้วก็มีคนรักคนชื่นชมนะคะ มีความสำเร็จในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ